สวัสดีครับ ผมอ๊อฟรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับสำหรับคลิปนี้ผมมีคันนี้ครับ มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมครับ All New สองพันยี่สิบ ครับ D-Max Spec Cab หนึ่งจุดเก้า S ครับ เราขายเพียง ห้าแสนแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ รับรถเริ่มต้น สองหมื่นสามพัน บาทสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ เรามีบริการทำสัญญาส่งมอบรถถึงที่ฟรีครับ ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศได้ครับผม ผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้คุณลูกค้าด้วยครับ จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน หรือเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วันได้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับ มีรายละเอียดยังไงบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ ปรับโฉมมาใหม่ต้องบอกว่าหล่อเลยทีเดียวนะครับไฟเลี้ยวเขาจะมาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านหน้ากระจังจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว S เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ คันนี้ก็มีล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ โหลดมาเรียบร้อยนะครับ ยางเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ ไฟด้านหลังจะเป็นแบบธรรมดานะครับ อ่า สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ครับ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็พร้อมยางใหม่ทั้งหมด สี่ เส้นเลยนะครับ มาดูในส่วนเครื่องยนต์ของเขาครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เครื่องยนต์เรารับประกันเครื่องยนต์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรวจ ไม่เคยซ่อมมาแน่นอนนะครับ ผ่อนหมดโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามีรับประกันหลังการขายให้ท่านด้วยนะครับ ระยะ หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรครับ แผ่นเพจของคันนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูในส่วนของภายในของเขานะครับ สภาพคอนโซลแผงประตูนะครับ ผมบอกเลยครับว่าสภาพใหม่มากครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตรงไหนไม่เรียบร้อยผมทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ก่อนส่งมอบครับ ไม่ปล่อยไปสภาพนี้แน่นอนนะครับ บอแคปที่ย่นผมทำให้ใหม่นะครับ คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับ ไม่ควรพลาดเลยท่านใดที่มองหา All New D-Max สองพันยี่สิบ อยู่ คันนี้น่าใช้จริงๆครับ เบาะสวยมากๆครับ ใช้งานมาเพียงครับ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสิบสาม กิโลเท่านั้นนะครับ รับประกันไมล์เดิมแท้ครับ พวงมาลัยของเขานะครับ ไม่ลอกไม่ขาดมาพร้อมกับ แอร์แบ็ก หนึ่งลูกนะครับ เครื่องเล่นจะสามารถเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ ระบบแอร์ใช้งานปกติครับ ตัวนี้เป็น หก สปีดนะครับ เวลาถอยก็ต้องยกด้านล่างขึ้นนะครับ แล้วก็ดันไปตรงเกียร์หนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจสามารถคอมเมนต์แจ้งผมไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และผมจะรีบติดต่อกลับทันทีครับ ช่องทางติดต่อพวกเราเพิ่มเติมครับ แฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ และสามารถชมรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ YouTube TikTok ครับพงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ หากท่านไม่อยากพลาดรถยนต์มือสองราคาถูก รับประกันไม่มีอุบัติเหตุครับ อย่าลืมครับอ๊อฟรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ คุณภาพที่คุณวางใจและบอกต่อ สวัสดีครับ